สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายคือทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ แข็งแรงใช่ไหมคะ ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยง่ายใช่ไหมคะ แต่การออกกำลังกายต้องมี เทคนิคด้วยนะ ถ้าเกิดแดดร้อนจ้าตอนกลางวันเลยเด็กๆออกกำลังกายกลางแดดจะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ ป่วยใช่ไหมคะ นะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูแนนมีใบงานมาให้เด็กๆอีกแล้วนะคะ คือ ให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กออกกำลังกายนะคะ ระบายเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาหาครูแนนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย